เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท จับจัดก็ตัวนี้อยู่ที่ สามพัน บาทนะฮะกูจะซื้อไปทุ่มใส่บ้านมึงด้วยเนี่ยใบนี้ผมคิดว่าน่าจะราคาอยู่ที่ประมาณ
สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ
เออ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
กราบสวีดัสสวัสดีครับ
อ๋อ คนตัวกูรู้สึกอ๋ออ๋อ
เพื่อนผมนะฮะคนนี้ชื่อว่าโจเซฟ
อ๋อ อ๋อจบ
เขาเพิ่งเดินทางมาจากประเทศญี่ปุ่นเขาบอกว่าวันนี้เขาจะพาไปที่ที่หนึ่ง
这个啊，那么公平公平公平，公平公平，啊
คุณโจเซฟเขาบอกว่า
啊，
วันนี้ของแท้แน่นอนเนี่ยจะพาเพื่อนๆนะไปร้านเสื้อผ้า
อืม
มือสอง
อ๋อ
มือหนึ่ง
อืมอืม
มือสาม
เออ
มือสี่
อ๋อเยอะไป
ตบแรงนะคุณโจเซฟ
มาเราจบอ่า
อ๋อเขาบอกว่าขอโทษทุกคนด้วยครับ
อ่า
เอาละเข้าเรื่องนะของแท้แน่นอนนะฮะวันนี้เนี่ยเราสองคนนะฮะ
อ่า เนาะ
จะพาเพื่อนๆเนี่ย
อืม
ไปสถานที่สถานที่ที่เราสองคนเนี่ยปราบปลื้มสุดๆรับรองว่าของดีแน่นอ
มา มา
นนะฮะอยู่ย่านสุขุมวิท
อืม
อ๋อช่วงผมสองคนเลย
อ่าอย่างนั้นของกู ผู้ชายดี
โอ้ย
อ่าเหรอ
หลังจากที่ผมพาไปดูร้านเสื้อผ้ามือสองของที่คุณโจเซฟชอบไปเนี่ย
อืม
หลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปร้านคาเฟ่ที่รู้สึกว่า
อ่า โอ้
โคตร unique และอยู่ใกล้ๆแถวนั้นเลยผมบอกเลยว่าร้านนี้อาหารจะเป็นอาหารที่
อ๋อ อืม
unique สุดๆจะมีของดีตามฤดู
อ่า อืม
เป็นน้ำแข็งใส ใส่ผลไม้มีท็อปปิ้งนิดหน่อย
อืม ว้าว
ผมบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ
อื มอ่า
ไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะว่าวันนี้เราจะพาไปที่ไหนกันบ้างเราจะมีเราเจอกันนะครับบ๊ายบาย
อ่า อ่า
ตอนนี้นะฮะระหว่างที่ผมกำลังยืนรอโจซื้อไส้กรอกอีสานผมก็แวะมาดูหนังสือหน่อยปกติแล้วผมเป็นคนชอบอ่านหนังสือนะฮะแต่ว่าด้วยความที่ว่าแถวนี้มันคือย่านคนญี่ปุ่นนะเนาะร้านหนังสือที่เนี่ยก็จะเป็นญี่ปุ่นหมดเลยนึกออกปะเนี่ยลองดู ผมพาเข้าไปดูข้างในร้านส่วนตัวแล้วผมอ่านไม่รู้เรื่องหรอกนะแต่อยากมารู้ว่ามันเป็นยังไง ร้านหนังสือที่นี่นะมีทั้งหมดสามชั้นเลยแต่ว่าส่วนใหญ่ก็เป็นหนังสือภาษาญี่ปุ่นหมดเลยไม่ใช่ส่วนใหญ่แล้วสิทั้งร้านดีกว่าเรียกว่าทั้งร้านเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนะฮะ ซึ่งผมไม่รู้เรื่องภาษาญี่ปุ่นเลยมาดูกันว่าจะมีหนังสืออะไรที่แบบพอจะรู้จักบ้างไหม
Okay.
ดูดิครับเพื่อนๆทุกคน ส่วนตัวแล้วว่าเป็นคนชอบภาษาญี่ปุ่นนะเพราะว่ารู้สึกว่าเวลาฟังภาษาญี่ปุ่นแล้วคนญี่ปุ่นพูดแล้วมันฟังแล้วมันเพลินหูมันเสียงคำพูดของคนญี่ปุ่นภาษามันไพเราะผมชอบผมชอบ ไปพาไปดูชั้นสอง แปลกอย่างหนึ่งหนังสือการ์ตูนของญี่ปุ่นนะส่วนใหญ่ที่เป็นของญี่ปุ่นนะเขาจะเปิดอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เปิดเหมือนเหมือนของคนไทยอ่ะของคนไทยมันจะเปิดแบบเปิดแบบเนี้ยนึกออกปะเปิดแบบฝั่งเนี้ย เปิดฝั่งเนี้ยแต่ของญี่ปุ่นนะเขาจะเปิดแบบอย่างเงี้ยมันจะไปอย่างเงี้ยเหมือนจากข้างหลังไปข้างหน้านึกออกปะทุกคนมันไม่รู้ว่าเป็นหนังสือการ์ตูนทุกเล่มหรือเปล่านะแต่ส่วนใหญ่เวลาที่ผมอ่านหนังสือการ์ตูนอะไรเงี้ยมันจะเป็นอย่างนี้หมดเลยซึ่งมันแตกต่างนะ อ่ะ เจอแล้วฮะ The Little Prince นะครับเจ้าชายน้อยเป็นภาษาอังกฤษครับทุกคนภาษาอังกฤษเจอแล้ว นะนี่คือหนังสือภาษาอังกฤษแสดงว่าเมื่อกี้ที่พูดว่าทั้งร้านเป็นหนังสือญี่ปุ่นหมดเลยผมพี่พูดผิดนะฮะพูดว่าทั้งร้านเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนะฮะตอนนี้ผมเจอหนังสือที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วทุกคนมา มาดูต่อ ทุกคน หนังสือเกี่ยวกับประเทศไทยแต่เป็นภาษาญี่ปุ่นเหมือนเป็นหนังสือท่องเที่ยวของประเทศไทยนั่นแหละครับแต่เป็นภาษาญี่ปุ่นทุกคนเหมือนประมาณว่าแบบคนญี่ปุ่นที่สนใจมาประเทศไทยนะดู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 
คล้ายๆเวลาเราไปประเทศเขาแล้วแบบเรา
อ่า ถูกต้องแล้วก็ต้องศึกษาแบบรีเสิร์ชข้อมูลก่อนนะฮะ ชั้นสองนี่ส่วนใหญ่จะเป็นพวกแบบการ์ตูนนะ ไปเดี๋ยวไปดูชั้นสามกัน พาต่อครับเดี๋ยวพาไปดูชั้นสามต่อ กลี ปั๊บ ชั้นสามส่วนใหญ่จะเป็นพวกนิยายอะไรอย่างนี้ทั่วทั่วไปนะหนังสือนิยายหนังสือเกี่ยวกับครอบครัวลูกอะไรเงี้ยทั่วไปนะโอเคทุกคนไป ร้านหนังสือร้านนี้ชื่อร้านหนังสือว่าคีบุ๊กนะสำหรับคนที่แบบต้องการศึกษาภาษาญี่ปุ่นหรือกำลังหาหนังสือที่เป็นภาษาญี่ปุ่นอะไรเงี้ยอยากเรียนภาษาญี่ปุ่นอะไรเงี้ยก็มาที่นี่ได้นะที่นี่มีทุกอย่างเกี่ยวกับญี่ปุ่นนะฮะไม่ว่าจะเป็นหมวดนวนิยายความรู้นิทานการ์ตูนต่างๆทุกอย่างนะฮะโจน่าจะเสร็จแล้วเดี๋ยวไปหาโจกันแต่พาดูแค่นี้แล้วนะทุกคนไปเจอกันเลยว่าเราจะไปไหนต่อไป ดูนะฮะทุกคน ยืนแดกข้าวเหนียวไก่อยู่มันเลยนะฮะมาเจแปนทาวน์นะฮะแต่แม่งซื้อข้าวเหนียวไก่ทอดอันดับแรก เหมือนพวกของจิปาถะทั่วไปเหมือนของยี่สิบบาทอะว่างั้นเถอะแต่มันแบบพวกแบบคือเริ่มต้นหกสิบบาทเหมือน import มาจากญี่ปุ่นถูกไหมเป็นส่วนใหญ่เป็นของญี่ปุ่นดูที่ร้านนี้สวยว่ะร้านอะไรวะ เอาง่ายๆนะทุกคนแถวเนี้ยโดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอะไรทุกอย่างที่เกี่ยวกับญี่ปุ่นน่ะนึกออกปะเอาง่ายๆคือเจแปนทาวน์อ่ะชื่อก็บอกว่าเจแปนทาวน์หลากหลายดีนะฮะแถวนี้
แต่โจแบบว่าไม่เอาอะไรแล้วตอนนี้
ที่โจไม่เอาอะไรแล้วหาของแดกอย่างเดียวนะฮะซึ่งผมก็ยังไม่ได้กินข้าวแต่มาถึงมันไม่ทำอะไรเลยนอกจากจะซื้อข้าวกินนะครับโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่สุขุมวิท สามสิบสามทับหนึ่งนะฮะแล้วก็อยู่กันหน้าร้านอูนาโตโตะครับสำหรับคนที่ชอบกินข้าวหน้าปลาไหลผมบอกเลยว่าที่นี่คือ the best แค่ที่เดียวในไทยนะมีแค่หนึ่งสาขาเท่านั้นผมบอกเลยว่าคนที่ชอบกินข้าวหน้าปลาไหลที่นี่คือ the best ที่สุดนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อนะฮะไปตอนนี้ต้องมากินกะหรี่ปั๊บ มาครับมาเข้ามา สวัสดีครับ
นี่คือราคาของเดิม เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท ของเยอะจัด
มันมีสองชั้นนะฮะชั้นหนึ่งนี่คือส่วนมากจะเป็นเสื้อผ้าผู้หญิงเนาะ
ใช่
แล้วก็ชั้นสองจะเป็นเสื้อผ้าผู้ชายมีทั้งกระเป๋านาฬิกาคือทุกอย่างมีหมดแม้แต่นี่ปากกายังมี
อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก็มี
มีทุกอย่างนะฮะเอาง่ายคือเป็นของแบรนด์เนมแล้วมันเป็นสภาพใหม่ที่ผมรู้สึกว่าคุ้มเนอะวะเออถ้าจะมาผมว่าที่นี่คุ้ม ไม่ไม่ใช่มีแค่เสื้อผ้าใช่ไหมแหวนเหวินทุกอย่างได้หมดทุกอย่าง
ได้หมดได้ทุกอย่างได้
คือทุกอย่างในร้านนี้เอาง่ายๆเหอะ โอถูกไหมโอเคถ้างั้นไปเราไปดูกันเลยเริ่มมา
ใช่
จับเวลาครับ ผมอะไรสักอย่างจริงๆแล้วผมรู้ความลับเกี่ยวกับที่นี่นะ
Okay.
ที่โจมาผมไม่บอกก่อน ที่นี่ส่วนใหญ่เขาจะตั้งราคาแบบนี้อย่างเช่นตัวนี้เป็นเก้าเก้า
สวยเนาะ
หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
สวยปะ
ห้าร้อยเก้าสิบเก้าสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคือทุกอย่างเกี่ยวกับเก้าเก้าแบบที่นี่
โอ้สวย
เนี่ยปักหมุดเกี่ยวกับเตอร์ พันสี่เก้าเก้า สี่ร้อยเก้าเก้า อันนี้เก้าเก้าเก้า เก้าเก้า ผมบอกเลยว่าเกมนี้ผมกิน ของอย่างนี้มันอยู่ที่นี่
ไหน มากครับผม คิดว่าตัวเล็กไปไหมจับจัดก็ตัวนี้อยู่ที่ สามพัน บาทนะฮะโอ้โหสำหรับใครที่อยากเดินทางนะก็มีกระเป๋าขายด้วยนี่
ไอ้เหี้ยแล้วถ้ากูไม่อยากเดินทางอ่ะใช้ไม่ได้เหรอ
ก็เหลือแต่มึง
ฮะ
เรื่องของมึง
กูไม่อยากเดินทางแล้วกูซื้อไม่ได้เหรอ
กูจะซื้อไปทุ่มใส่บ้านมึงด้วยเนี่ยแต่กูชอบคู่นี้จริงๆไม่มีคนรับว่ะ ไป ว่าเลิกเล่นดีกว่าปล่อยกูอื้อ
มาขอเลยครับขอของมาเลยมีทั้งหมดกี่ชิ้นฮะ
ทั้งหมดห้าชิ้นครับ
แค่ห้าชิ้น
ใช่
พวกกระจอก
แค่โอเคคำว่าแค่ใช่ไหม
แค่ห้าชิ้นโคตรกระจอก
มีเดินทายถูกได้หมดเลย
มาฮะ ชิ้นแรกอะไรฮะ
กระเป๋าครับ
ใบนี้ผมคิดว่าน่าจะราคาอยู่ที่ประมาณ
ประมาณสองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ
เออสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
คนที่ใกล้เคียงดีกว่ามีคนถูกโจค่ะ
เท่าไหร่ครับ
ใบนี้อยู่ที่ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
โอ้โหโดนหนึ่งคะแนนแล้วนะครับ
ขอช้อยที่สองด้วยฮะโหเป็นอะไรเนี่ย อันนี้เป็นของน่าจะกุชชี่นะคิดว่าอันนี้ผมขอเดาว่า สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
โอ๊ตค่ะ
สามร้อยเก้าสิบเก้าครับ
คนที่ใกล้เคียงที่สุดคือโอ๊ตนะคะ
เท่าไหร่ครับ โอ้โห
ชอบเบอร์เบอรี่ค่ะ
บาบารี่
เบอร์เบอรี่นะครับทุกคน
ถูกมาก ราคาดีจัดต่อไปเป็นเสื้อเชิ้ต ผมขอเดาว่าอยู่ที่ราคาประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาทยืนยันคำตอบ
สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าครับ
ก็เลยนะคะใกล้เคียงสุดโอ๊ต
โอ้โห โอ้โห
ผมสองครับโจหนึ่ง
อะไรวะเนี่ยต่อไปเป็นอะไรฮะ
ต่อไปนะครับกางเกงเหรอ
โอ้ย
ไปถึงกุชชี่
ตัวนี้ผมขอเดาราคาอยู่ที่ประมาณ เอล สามสิบสี่
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอ่อตัวนี้ผมขอเดาอยู่ที่ประมาณอันนี้คิดว่าประมาณหนึ่งหมื่น
เหมือนเท่าไหร่ กูให้มึงคำตอบกูให้มึงก่อน
กูให้มึงตอบก่อนเดี๋ยวมึงลอกกู
เดี๋ยวมึงเล่ากูมึงมีคำตอบในใจยัง
มีแล้ว
โอเค
กันสาม
สามสอง
สองหนึ่ง
หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าครับ
หมื่นแปด
โอ๊ตถูกต้องเลยอ่ะตัวนี้อะหนึ่งหมื่นแปดพัน
ผมจำได้ผมผมไปดูครับตัวนี้
โอ้ย
เพราะว่ากางเกงตัวนี้เพิ่งดูมาเมื่อกี้เลยครับก่อนที่จะมาถ่ายเลย
กูดูนะแต่กูไม่ได้จำ
จำได้แม่นนะ
ดูของที่อยากได้อย่างเดียวเลย
ตอนนี้คะแนนเท่าไหร่แล้วครับ
สามหนึ่ง
สามหนึ่งฮะ
มีพวกแก้วพวก
ทีนี้สองคะแนนเลย
อ่ะชิ้นนี้สองคะแนนเลยอ่ะ
จานพวก พวกจานพวกแก้วพวกอะไรก็ได้นะ
จัดไปจัดไปสองคะแนนก็ยังกู้ไม่ได้เลยนะ
ที่สองคะแนนยังไงผมก็ชนะอยู่ดีปะ
มามามากูเดี๋ยวกูแก้แมนเนี้ย
นี่คือผมนำอยู่สามหนึ่งแล้วนะไงผมก็ไม่แพ้
นี่ก็เป็นเข็มขัดของ
เข็มขัดของอะไรนะฮะ
ฮิวโก้บอส
ฮิลโก้บอส อันนี้อยู่ที่ผมขอเดาว่าเข็มขัดอันนี้อยู่ที่ราคาประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาท
ผมหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
หนึ่งพันสองร้อยฮะ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
โอ้โห
โอเคครับเขาเท่ากับว่าคะแนนเสมอกันผมนำสามหนึ่งกับคุณแต่ว่าข้อสุดท้ายคุณมาได้สองคะแนนอย่างนี้มันผมผม
งั้นต่างคนต่างเลือกชุดให้แต่งตัว
อ๋อ
โจเลือกให้โอ๊ตโอ๊ตเลือกให้โจ
โอเคจะแต่งให้กูแบบดีๆหรือมันจะกวนตีนกูกูต้องถามนี้ก่อน
เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆกวนตีนทำไมเออ
มึงแต่งเอาดีๆนะ งั้นให้แต่งให้กูดีๆนะ
ได้
กูจะแต่งให้มึงดีๆบ้าง ตอนนี้ผมก็เตรียมของให้โจเรียบร้อยแล้วโจของกูได้ยังไง
มาได้แล้ว
ครบแล้วนะมีอะไรบ้างเนี่ยเสื้อ
เสื้อสอง
กระเป๋ารองเท้า
ได้แล้วเดี๋ยวไปดูกัน
มา เราไปดูกันว่าแต่ละคนออกมาจะเป็นยังไงไปโจ แย่แบบเอาไปเอามา
ไงเท่สุดๆเท่แบบปลาล่ำปลาเหลือเท่ไม่เหลือแผลใครแล้วหลังจากนี้เราจะไปที่ไหนต่อไปเจอกัน
ขอบคุณมากครับพี่ใครที่สนใจนะครับมาได้ที่นี่นะครับปากซอยสุขุมวิทสามสิบเก้านะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามร้านเก๋ไก่ร้านตัดผมนะฮะ
ก็จะเป็นแบรนด์เนมมือสองนะครับผมราคาย่อมเยาจับถึงได้นะเป็นของสภาพดีคัดเกรดมาอย่างดีเลยนะของแท้แน่นอน
อืม ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกตัวรับประกันได้นะฮะ
ใช่ใช่ แล้วไม่ใช่มีแค่มือสองเลยนะบางตัวเนี่ยก็มีมือหนึ่งด้วยนะถ้ามือหนึ่งเนี่ยเขียนว่ายังไม่ได้ใช้งานบอกชัดเจนว่ามือหนึ่งมือสอง
อ่า ยังไงใครที่สนใจ
อ่า
ชอบการแต่งตัวหรือว่าต้องการหาเสื้อผ้าใหม่ๆก็มาดูที่นี่ได้เลยสุขุมวิทสามสิบเก้านะฮะ
ใช่ครับผม
ร้านชื่อร้านว่าเอ่อโตโตเกียวโจ
โตเกียวโจ จากปากซอยเข้ามาขับตรงมาเลยนะอยู่ฝั่งซ้ายมือร้านอยู่ติดถนนเลยครับก็ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณมากครับ
ชื่อร้านนี้ชื่อร้านประเด็นหรือว่าร้านประเด็นหรือว่ามันออกเสียงยังไงฮะ
พาเดน
พาเดนไม่ใช่ประเด็นใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
พาเดน
พาเดนค่ะ
โอเคฮะแล้วร้านนี้ signature ยังไงบ้างครับพี่
จะเป็น ผลไม้ตามฤดูกาลนะคะถ้าฤดูนี้จะเป็นมังคุดพาเฟ่กับกระท้อนพาเฟ่ส่วนเมลอนจะมีเป็นช่วงๆแล้วแต่แต่ว่าช่วงนั้นมีหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อ มีช่วงๆก็มีเหรียญหุ้ยไหมฮะแฮ่โอเคครับ อันนี้มันคือน้ำแข็งใสใช่ไหมครับพี่ตัวเนี้ยที่อยู่ในที่อยู่ใน
อ่าเป็นเชอร์เบตกับไอศครีม
เป็นเชอร์เบตไอศครีมอ๋อโอเคแล้วมีเมนูไหนแนะนำพวกผมไหมฮะพี่
ส่วนใหญ่ลูกค้า
อ่า
ที่มากินจะมากินตามฤดูอะค่ะ
ตามฤดูอ๋อ
มังคุดคาเฟ่กับกระท้อนคาเฟ่
อ๋อโอเคงั้นเอาอย่างละหนึ่ง
ค่ะ
อย่างละหนึ่งแก้ว
อย่างโอเคผมขอถามถามนิดนึงครับ อย่างผลไม้เนี่ยมันคือแต่ละฤดูกาลใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วอย่างมีทุเรียนอย่างนี้มีไหมพี่
มีค่ะแต่ว่าไม่ได้มีทุกปีนะ
มีทุเรียน
อ๋อทุเรียนไม่ได้มีทุกปีใช่ไหม
ใช่
อืมแต่
ทุเรียนวิธีการทำก็คือจะคล้ายๆกันใช่ไหมหรือว่าแตกต่างไปเลย
คาเฟ่แต่ละแบบคือจะออกแบบให้เข้ากับ
ถ้าเข้ากับผลไม้อ๋อ
อย่างอันนี้ข้างล่างจะเป็นกระท้อนในน้ำเชื่อมอะค่ะแล้วก็เป็นยูสุเชอร์เบตข้างบนเป็นกระท้อนสด จะเป็นมังคุดสับข้างล่างแล้วก็เป็นเชอร์เบตมังคุดไอศครีมโยเกิร์ตข้างบนเป็นมังคุดสด
อืมโอเคครับขอบคุณมากครับ เอาละฮะ ตอนนี้ก็ของกินมาเรียบร้อยแล้วฮะ นี่คือมังคุดของมึงอะไรกระท้อน คำแรกนะ
เปรี้ยวได้ใจมาก
มังคุดโคตรดี
ดีมาก
ดีสัตว์
เหมือนเอาไอติมกับมะนาวผสมกัน
มันเป็นโยเกิร์ตกับเนื้อผลไม้
อืม โยเกิร์ตแท้จริง
นี่กระท้อนเหรอ
กระท้อน
อืม
เปรี้ยวบอกแล้วว่าเปรี้ยว
โอ้แต่กระท้อนอร่อยว่ะ ทุกคนผมบอกเลยว่า
อืมอร่อย
นี่พูดจริงๆนะ มันอร่อยมากๆ ทุกคนมันอร่อยจริงๆ แล้วก็หน้าตาของนางเนี่ยน่ารักน่าทานมากๆนะทุกคน ผมบอกเลยว่าใครที่แวะมาสุขุมวิทผ่านมาแถวนี้นะ แวะเข้ามาได้นะที่ร้านนี้นะฮะร้านพาเดนอยู่ที่ซอยสุขุมวิทสามสิบเก้า นะทุกคน ผมขอกินต่อก่อนนะครับทุกคน ถ้าทุกคนชอบคลิปพวกเรา อย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด subscribe และอย่าลืมฝากกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะ ครั้งหน้า อี พี หน้าเนี่ยโจจะไปพาไปที่ไหน ผมจะพาไปที่ไหน และและที่นั่นจะเป็นอะไรที่อร่อยที่สุด ถูกที่สุด แล้วก็น่ารักที่สุดอย่างพวกคุณนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ฝากไลค์กดแชร์ด้วยรู้ป่ะรู้ไหม เฮ้ย รู้ไหม กดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าดื้อนะรู้ป่ะ
กดกี่ที กดไลค์กี่ที